สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับครัวกับข้าวบ้านเรานะคะ ของช่อง BamLy Kitchen นะคะ วันนี้เราจะพามาทำเมนูต้มเลือดหมูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมีผักเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็คือวันนี้เราจะไม่มีการต้มน้ำกระดูกหมูนะคะ เพราะว่าเราหากระดูกหมูไม่ได้นะคะ พอดีว่าเมนูวันนี้ลูกชายอยากกินมากเลย แต่พอดี เราหากระดูกเล้งไม่ได้นะคะ แล้วก็หากระดูกขาตั้งไม่ได้นะคะ เราก็เลย ใช้เฉพาะหมูสับนะคะวันนี้นะคะ ซึ่งเราได้นำหมูสับเนี่ยมาหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาปรุงนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาทำเป็นหมูเด้งแบบนี้นะคะ โดยใช้มือนะคะ บดผสมกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เรานำน้ำนะคะมาตั้งเตาให้เดือดนะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าวันนี้นะวัตถุดิบเราจะมีหลายอย่างมากเลยนะคะ ผักนะคะก็จะมีหัวไชเท้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่หัวไชเท้าไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าหัวไชเท้าสุกยากนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่หัวไชเท้าไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าหัวไชเท้าเขาจะสุกยาก เราก็จะต้มหัวไชเท้าให้เขาสุกเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยค่ะก็จะมีหมูสับ ที่เรานำมาบดเป็นหมูเด้งนะคะ สามารถดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้เราทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอาจจะใส่สักครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือการชามนี้เนี่ยหนักครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเห็ดหูหนูนะคะ แล้วอันนี้นะคะสำหรับต้มเลือดหมูนะคะขาดไม่ได้เลยคือจิงจูฉ่ายนะคะ อันนี้ก็จะมีพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีตำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเราจะใส่ไว้ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลิปได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือ มีรสดีนะคะ แล้วก็มีพริกไทยป่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคนอซุปก้อน1ก้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ตาเด็กสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ตัว หัวไชเท้านะคะ เริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูสับลงไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอ ยังไม่เห็นเลือดหมูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานำเลือดหมูเนี่ยไปต้มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเลือดหมูมาให้ดูนะคะเพื่อนๆว่า ทำไมเราถึงเอาเลือดหมูไปต้มก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเบาไฟนะคะเราได้เลือดหมูมาแล้วนะคะอันนี้เป็นเลือดหมูที่เรานำไปต้มมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คือเราจะต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือนะคะแล้วก็ใส่ตำกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปนะคะคนให้เกลือละลายนะคะแล้วให้น้ำเดือดนะคะแล้วเราถึงใส่ เลือดหมูก้อนที่เราหั่นไว้แล้วเนี่ยลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเลือดหมูเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปทีหลังในหม้อน้ำซุป ตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะพอเราเริ่มต้ม ตัว หัวไชเท้านะคะไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆก็นะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆในระหว่างที่เราต้มหัวไชเท้านะคะก็เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่เนี่ยนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปเลยนะคะที่ตำนะคะ นะคะใส่ลงไปนะคะเปิดไฟแรงได้เลยนะคะเพื่อนๆจากนั้นนะคะให้เราใส่ นะคะ ก็คือตัว หมูสับหรือว่าหมูบดที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆเราอาจจะเบาไฟนิดนึงนะคะ น้ำซุปเขาจะได้ไม่แห้งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็เลือกว่าเราจะทำเป็นคำเล็กหรือคำใหญ่นะคะก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะก็เดี๋ยวเราจะต้อง ทำในปริมาณเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะให้สามีทานด้วยตอนเช้านะคะ แล้วก็จะตักไปให้แม่ย่าด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็ใส่หมูสับของเราที่เราสับทำแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้แล้วนะคะ นะคะ ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆอาจจะเร่งไฟนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ตามใจชอบนะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อย แต่ว่าในชามนี้ทั้งหมดคือครึ่งกิโลกรัมนะคะเพื่อนๆ ให้เราเปิดไฟกลางนะคะ เพราะว่า ตัวหัวไชเท้าเนี่ยเขายังไม่สุกดีนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ หมูที่เราหมักลงไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าพอใส่ไปแล้วเขาก็จะเหมือนจะมีความเด้งดึงนะคะ อันนี้ใช้มือนะคะ ขยำขยำได้เลยนะคะเพื่อน ตามส่วนผสมที่ รีบพิมพ์ไว้ในคลิปเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ หรือว่าจะทำทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่หมดเนี่ยต้องหม้อต้องใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่านี่คือหมูสับหมูบดครึ่งกิโลนะคะ เป็นหมูบดมันน้อยนะคะเพื่อนๆ เพราะถ้ามันเยอะเนี่ยเวลาเราขยำไปเนี่ย น้ำเขาจะไม่ค่อยซึมเข้าตัวหมูแล้วหมูก็จะไม่นุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอให้หัวไชเท้าเขาสุกนิดนึงนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหัวไชเท้าเขาก็จะสุกพอดีนะคะเพื่อนๆ เวลาหัวไชเท้าสุกเนี่ยสังเกตว่าเขาเนื้อเขาจะออกใสๆนะคะ พอดีเมนูนี้ลูกชายชอบทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะขอว่าแม่อยากกินวันนี้อยากกินต้มเลือดหมูนะคะ เลือดหมูนะคะ เพื่อนๆแนะนำให้ซื้อของที่แมคโครนะคะ เขาก็จะมี เป็นเลือดหมูก้อนที่ของ CP นะคะ มีจำหน่ายอยู่ที่แมคโครนะคะเพื่อนๆนะคะ เราก็อาจจะใส่ไปประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณนึงนะคะเพื่อนๆ ปกติเนี่ยเราจะต้องมีไส้หมูมีตับมีอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้พอดีตลาดนัดแถวบ้านไม่มีนะคะ เราก็พยายามเลือกสรรหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพนิดนึงนะคะ พอดีบ้านเราไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในตัว ออกมาจากอำเภอ อีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆก็เลยค่อนข้างหาวัตถุดิบ ยากหน่อยนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็คืออันนี้หมูเนี่ยเราซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ พอแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเรามาปรุงรสได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ รสดีหมูลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ซุปหมูก้อนลงไปก่อนนะคะ 1ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ 1 2 3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ว่าไงครับ
ข้าวสุกแล้ว
โอเคครับ ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นด้วยนะคะเพื่อนๆ เกลือป่นประมาณ1ช้อนชานะคะ 1ช้อนชาครึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่รสดีลงไปด้วยนะคะ รสดีเราก็เหมือนจะ เนี่ยค่ะ รสดีประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ใครชอบมากน้อยนะคะ แต่ลี่จะใส่1ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ ตัวหัวไชเท้าเขาเริ่มสุกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ให้เขาเนื้อเขาใสกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิมน้ำซุปกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนตัว จิงจูฉ่ายนะคะเราจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยตักน้ำซุปเทใส่ลงไปนะคะ ถ้าใครมี ตั้งโอหรือว่าขึ้นช่ายเนี่ยสามารถใส่ตอนที่เสร็จแล้วก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยให้ใส่จิงจูฉ่ายลงไปผสมได้เลยนะคะเพื่อนๆก็ตัดเขาเหมือนตัดใส่ พวกตั้งโอหรือว่าขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆหรือมีหอมผักชีใส่หอมผักชีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะคะเพื่อนๆชูรสผงอูมามิผงนัวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ โอเครสชาติเข้มข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะเบาไฟนะคะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะแล้วก็ให้เขาค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ ตัว น้ำจากหมูสับออกมานะคะแล้วก็ตัวหัวไชเท้าเนี่ย เขามีการสุกทั่วถึงแล้วก็น้ำความหวานจากหัวไชเท้าก็จะได้ออกมานะคะเพื่อนๆแล้วจากนั้นเราถึงจะใส่ เนี่ยค่ะเห็ดหูหนูลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เลือดหมูอันนี้นะคะเพื่อนๆเวลาเอาใส่ลงไปเนี่ยอย่าใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ก่อนทำเลือดหมูทุกครั้งเนี่ยควรลวกให้สุกก่อนนะคะแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มด้วยน้ำกระเทียมพริกไทยที่เราตำแล้วก็ใส่เกลืออีกทีนึง การต้มเลือดหมูต้องใส่เกลือลงไปก่อนทุกครั้งในน้ำเดือดนะคะเพื่อให้เลือดหมูเขาคงสภาพความนิ่มนะคะถ้าเราไม่ใส่เลือดลงไปเนี่ยเลือดหมูจะ แข็งนะคะเพื่อนๆเราต้องใส่เกลือลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆโอเค ตอนนี้เราต้มไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆก็หัวไชเท้าก็น่าจะสุกดีแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว เรามาใส่ จะบอกว่า มันจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะกระเทียมเจียว แล้วตัวตั้งฉ่ายผักกาดดองด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพอดีมันหมดนะคะวันนี้อย่างที่บอกบ้านเราไม่ได้อยู่ในเมืองก็ค่อนข้างหายากนิดนึงก็ถ้าใครมีตั้งฉ่ายก็สามารถที่ตั้งฉ่ายก็คือผักกาดดองที่สำหรับใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะค่ะก็สามารถนำมาใส่ด้วยนะคะเขาจะมีความหอมเพิ่มความหอมให้เขาอีกแบบหนึ่งนะคะส่วนกระเทียมเจียวก็เอาไว้สำหรับโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะพอเรามั่นใจว่าหัวไชเท้าโอเคแล้วเนี่ยเราก็สามารถใส่ เนี่ยค่ะ เห็ดหูหนูลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ต้มไว้สักพักนะคะใช่ไหมคะ กระดาษทิชชู่เหรอคะ
ไม่ใช่กระดาษวาง
อ๋ออยู่ในลิ้นชักนะครับในห้องนะครับ จากนั้นเราเร่งไฟนะคะเพื่อนๆรอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็สามารถใส่ ตัวจิงจูฉ่ายได้เลยนะคะเพื่อนๆอันที่จริงเนี่ยถ้าเราไม่ซีเรียสเนี่ย เราซื้อไส้ซื้ออะไรซื้อไส้อ่อนหมูเนี่ย มาใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆก็คือต้มให้เขาเปื่อยก่อนแล้วถึงค่อย นำมาผสมทีหลังก็ได้นะคะเพื่อนๆคือบางทีเราก็ไปกินที่ร้านก็อาจจะสะดวกหน่อยนะคะแต่พอดีว่าวันนี้เราหากระดูก ขาตั้งไม่ได้ เล้งก็ไม่ได้นะคะแนะนำนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่นะคะก็ถ้าจะอยากจะต้มน้ำซุปก็แนะนำให้ใช้กระดูกขาตั้งนะคะแล้วใช้ระยะเวลาในการต้มเนี่ย สักประมาณสัก40นาทีนะคะถึง1ชั่วโมงนะคะเพราะว่ากระดูกขาตั้งเนี่ยเขาจะทำให้น้ำซุปเนี่ยหอมหวานนะคะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราฉุกละหุกจริงๆนะคะลูกชายอยากทานเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นส่วนผสมที่ ให้สามารถรสชาติออกมาได้กลมกล่อมอร่อยก็คือการใส่หมูสับเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวหัวไชเท้าก็เริ่มใส่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งเห็ดหูหนูมีหัวไชเท้านะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจะใส่ชูรสหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าบ้านเราจะใส่นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แค่ปลายช้อนชาแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะคนนะคะเร่งไฟให้เขาร้อนจัดนะคะเวลาทำกับข้าวต้องเน้นไฟแรงถึงจุดเดือดนะคะเพื่อนๆเขาจะได้ไม่บูดง่ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะ ใส่ เลือดหมูลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ค่อยชิมรสใส่พริกใส่อะไรตามใจชอบนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีเด็กก็ตักแยกให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ เลือดหมูเราจะไม่เหม็นมีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เลือดหมู CP ขอแนะนำเลยนะคะ หรือใครที่ทำต้มเลือดหมูขายเนี่ย เพราะว่าบางทีเลือดหมูก้อนตามตลาดเนี่ย มันเป็นของเหลือนะคะ แล้วก็การผลิตไม่ได้คุณภาพเลือดหมูก็จะมีกลิ่นนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบทานก็สามารถซื้อมาเก็บไว้ติดไว้ในตู้เย็นที่บ้านได้นะคะ ต้มไปสักระยะให้น้ำซุปเนี่ยเขาซึมไปในเลือดหมูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเลือดหมูเราต้มในกระเทียมน้ำกระเทียมพริกไทยเกลืออยู่แล้วนะคะ เขาก็จะไม่มีความเหม็นคาวนะคะเพื่อนๆ นะคะ แล้วเราใส่จิงจูฉ่ายเติมลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดจิงจูฉ่ายลงไปนะคะ เพื่อให้รสชาติเขามีกลิ่นหอมนะคะ หรือใครจะยังไม่ใส่ลงไปจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แต่อันนี้เราจะใส่ให้คล้ายๆกับพวกใส่พวกใบขึ้นช่ายอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ ดับคาวได้แล้วก็ป้องกันมะเร็งได้นะคะ บำรุงหัวใจนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อน จากนั้นก็คนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครจะใส่เพิ่มเติมก็สามารถใส่ทีหลัง แล้วก็อุ่นให้น้ำซุปร้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปทีหลังได้ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆกับเมนูต้มเลือดหมูนะคะ วันนี้นะคะ ยิ่งถ้ามีไส้ใส่ลงไปตับใส่ลงไปเนี่ย หรือว่ารอใส่แยกต่างหากเนี่ย ยิ่งทำให้เมนูนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะ เมนู ต้มเลือดหมูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะใครที่ ชอบคลิปนี้นะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BamLy Kitchen นะคะครัวกับข้าวบ้านเรานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ